ค่ะมาถึงไวยากรณ์ตัวที่สามนะคะ เป็นไวยากรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับไวยากรณ์ตัวแรกที่เราเพิ่งจะเรียนกันไปในหัวข้อนี้นะคะ ก็คือนานินานิเตโมคามาวะไนนะคะ มีความหมายว่าทำกริยาข้างหน้าก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะของการอนุญาตคล้ายคลึงกันกับเตโมอีเดสใช่ไหมคะ แต่ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยก็คือจะเป็นการอนุญาตที่มีความรู้สึกเกรงใจมากกว่าเตโมอีเดสค่ะ คำศัพท์คามาวาไนตัวนี้มีความหมายในตัวอยู่แล้วว่าไม่เป็นไรนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้าเราจะวางเป็นกริยารูปเตค่ะ แล้วก็เติมโมคาไมมาเอ่อคาไมมาเซนหรือว่าโมคามาวาไนนะคะ เรามาดูที่ประโยคตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ประโยคแรกนะคะこの本を借りても構い構いませんかนะคะ ก็จะมีความหมายว่า ยืมหนังสือเล่มนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ スプーンで食べても構いませんスプーンで食べても構いませんนะคะ ก็จะมีความหมายว่า ทานด้วยช้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ หมายถึงใช้ช้อนทานก็ไม่เป็นไรนะคะ บางทีอันนั้นอาจจะเป็นอาหารจีนหรืออาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งใช้ตะเกียบไม่ถนัด ก็เลยบอกว่าทานด้วยช้อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะนะคะ เป็นลักษณะที่ผู้พูดเนี่ยให้อนุญาตโดยที่มีความรู้สึกเกรงใจมากกว่าเตโมอีนั่นเองค่ะ มาดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคสุดท้ายนะคะของไวยากรณ์เรื่องนี้ค่ะテストの時、鉛筆で書いても構いません。テストの時、鉛筆で書いても構いません。อันนี้ก็จะมีความหมายว่าตอนสอบเนี่ยเขียนด้วยดินสอก็ไม่เป็นไรนะคะ เขียนด้วยดินสอให้อนุญาตให้เขียนด้วยดินสอได้นั่นเองนะคะ